แต่ขาประจำของมันตอนนี้ก็คือเจเลอร์
เป็นรูป ติดกูทุกวันเลย
เออเจเลอร์เป็นไรอ่ะมันรักอะไรมึงนักหนาวะ
เหมือนกูกับเจเกือบจะเป็นญาติกัน
ฮะ
เกือบจะเป็นญาติ
คือ เจมีพ่อเนาะ
เออ เจมีพ่อคนเดียว
ไม่ เรากำลังจะเล่าให้ฟังว่าเจมีพ่อใช่
เจมีพ่อคนเดียวค่ะ
ไอ้ศัพท์นี้
ใช่ครับเจมีพ่อลุงเจเคยแต่งงานกับป้ากู
เออ
เคย
คือพี่สาวพ่อกูกับพี่ชายพ่อเจ
เคยแต่งงานกัน
เคยแต่งงานกัน
อย่าบอกว่าเลิกกัน
ใช่แล้วก็เลิกกัน
เคยแต่งงานกันแล้วก็เลิก
ใช่
คือ
กัน
แล้วเจก็บอกว่าเกิดเป็นญาติกันแล้วนะ เป็นญาติกันแล้วนะแล้ว
จริงปะเนี่ย
แต่หน้าก็มีความเขาเหมือนกันนะหน้าตา
ที่บ้าน ก็รู้จักกันก็เพิ่งมารู้ตอนหลังนั่นแหละอยู่ดีป้ากูโทรมาแล้วเคยบอกว่าแบบฝากบอกกูให้ไปบอกเจว่าบอกพ่อรับโทรศัพท์หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรสักอย่าง
อ๋อก็งงว่าทำไม
เป็น message ไปแล้วกูบอกว่า
แล้วทำไมกูจะต้องไปบอก
ป้า
ทำไม
ทำไม
ต้องไปบอกพ่อเจ
ต้องบอก แล้ว
ทำไมป้าไม่บอกเลย
ทำไมรู้จัก
เลย เออแล้ว
ตรงไหน
เออเออ
เขา
แล้วกูกับเจแล้วไปบอกพ่อ
ทำไมมันงง
เออ
กูก็เลยไปถามแม่ถามพ่ออะไรเงี้ย
เออ บางอ้อ